ธรรมชาติในป่าใหญ่ สวัสดีค่ะ วันนี้มาเดินเล่นในป่าใหญ่ อากาศดี ต้นไม้ต้นใหญ่ๆ มันล้มอ่ะ ต้นใหญ่มาก ตอไม้ ต้นนี้หลายสิบปีมากเลย ล้มแต่เขาก็ไม่ตาย กิ่งก้านสาขา ใหญ่จริงๆ ป่านี้มีผลไม้ให้กินด้วย มีไผ่ให้เก็บ มีลูกหม่อน มีลูก อะไรนะ จำชื่อไม่ได้ เคยมาเก็บไปครั้งที่แล้ว ลูกเชอรี่ก็มี ป่าอุดมสมบูรณ์มาก ป่าในกลางเมือง วันนี้ไปได้ไม้นี่มา ไม้ไผ่ จะเอาไปทำค้างมะละ มะละเขากำลังแตกได้สี่ห้าใบละ เลี้ยงไปเล่นๆ ไม่รู้จะรอดไม่รอด เพราะว่าจะเข้าหน้าหนาวแล้ว เดี๋ยวเล่าเรื่องไปให้ไปไปให้ยามานะ วันก่อน ครั้งที่สามไปให้มา ไปให้ยา อุ้ยแพ้มากเลย แพ้มากๆ อย่างกับครั้งที่แล้วเนี่ย สองวัน กินไม่ได้ นอนซม เพิ่งมีวันนี้พอลุกได้ ก็มีอาการคลื่นไส้บ้างเล็กน้อย แต่ก็อยากออกมาเดินเล่น ไม่อยากที่จะอดอู้อยู่ในบ้าน มันก็เบื่อเบื่อ ครั้งที่สาม เหลืออีกครั้งหนึ่งก็จะให้แต่ยาอย่างเดียวแล้ว เบื่อ เริ่มเบื่อแล้วอ่ะ เบื่อตรงที่แพ้นี่แหละ มันหยุดให้ไปอาทิตย์หนึ่ง ยาไม่ต่อเนื่อง เพราะว่าผลเลือดมันไม่ได้ ไม่รู้จะกินอะไรละ ที่จะให้ผลเลือดมันดีขึ้น ที่จะให้ผลเลือดมันถึงทุกครั้ง เราก็ว่าเรากินเยอะ แต่ว่าผลเลือด มันก็คง กินไม่ถึงเนาะ กินไม่ถึง เพราะว่าคนป่วยที่จะต้องกินให้มากกว่าคนปกติถึงสองเท่า โอ้ย แค่กินสามมื้อ มื้อเล็กๆน้อยๆนี่ก็ท้อง กลาง พุงกลาง ไม่รู้จะกินยังไง อาหารก็เบื่อ ไข่ก็เบื่อ ไก่ก็เบื่อ เบื่อง่าย ทำอาหารมื้อเดียว มื้อที่สองก็ไม่มองแล้ว ไม่อยากกิน มันเบื่อมาก ส่วนมากจะทำทิ้งซะละมากกว่า มากกว่ากิน กินแค่ไม่กี่คำ เบื่อที่จะพูดแล้ว เรื่องนี้ ดูดู นี่อันนั้นกอไผ่ กอกอไผ่ที่เคยมาเก็บ มีคนไทยอยู่นี่เยอะอยู่ แต่เขาไม่มี ยังไม่มี ไม่มีใครรู้ เราไปเก็บมาเขาก็จะถามมาเก็บมาจากไหน แล้วก็มีป่าไอ้นั่นด้วย ป่ากระเทียม กระเทียม เขาก็ถามว่าเอามาจากไหน ปกติก็อยู่ที่จะสิบกว่าปีไม่รู้เหมือนกัน เพิ่งมารู้นี่แหละ เพิ่งรู้เห็นโดยบังเอิญตอนที่กำลังออกดอกว่าเป็นเออ ว่าเป็นกระเทียม มันก็ไม่ใช่กระเทียมโดยตรงหรอกกินเหมือนกับกุ้ยช่ายเลย เอาไปทำขนมกุ้ยช่ายนี่เป๊ะเลย แต่ทำไมเขาเรียกกระเทียมกันเนาะ แต่ภาษาทางนี้เขาก็พูดตรงนะ เป็นต้น เป็นอะไรนะ กุ้ยช่าย ที่นี่สงบสงบไม่ค่อยมีคนเดิน นานๆจะมีคนเดินมาทีหนึ่ง ส่วนมากจะเช้าเช้าเขาจะมาเดินเล่น แล้วก็พาหมามาเดินเล่น มี <laughs> มีผู้หญิงคนหนึ่งพาหมามาเดินเล่น <laughs> บรรยากาศดีดีวันนี้ บรรยากาศดีมากๆเลย สองวันเมื่อวานนี้ด้วย อากาศดี นี่ต้นอะไรเนาะนั่นนะ แดดก็ดีทั้งวัน วันนี้ เมื่อวานนี้กับวันนี้ อากาศดี พรุ่งนี้ก็ ฝนตกแล้ว ไปละ วันนี้ คลิปนี้ ลากันด้วยเท่านี้นะคะ ไว้พบกันคลิปใหม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย